เด็ดไตมันสนุกเกอร์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณเดือนหนึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ใต้มือสนุกเกอร์ครับ
ที่เดิมเลยที่จังหวัด
ยโสธรครับ
มีใครไปช่วยเป็นผู้เป้าซ้อมตอนนี้
มีน้องๆในค่ายครับ
พวกพี่ๆน้องในค่ายเชื่อเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ครับ 20ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
54ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เราต้องมาเจอกับก้องบูรพาแทนเนาะ
ครับ
จริงๆเราต่อยใคร
ฟ้ามีชัยครับ
เขาเปลี่ยนมา
ครับ
แล้วได้ทันดูไหมเขามวยแบบไหนสไตล์ไหน
มวยหมัดครับ
วันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนให้ดี
ไปเรื่อยๆครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราไปก่อนมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธก็เบอร์ทีเนาะล่าสุดต่อยไปที่
ครับ ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับ
ที่รังสิตครับ
วันนั้นต่อยใคร
จำไม่ได้ครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกมา
ชนะน้องมาเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
116ครับ
116วันนี้เหลือ111
ครับ
อ๋อวันนั้นปล่อยไปต่อย
ใช่ครับ
วันนี้111เมื่อเช้าสอบหนักจัง
ชอบแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
เกินจุดห้าครับ
จุดห้าก็เดี๋ยวมายืดเส้นยืดสายหน่อย
ครับ
ร่างกายไฟนี้
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะ
ครับ
วันนี้ก็พอเอาชนะกับไฟเหมือนเดิม
ครับผม
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้หลัก
50ครับ
คนจังหวัด
ยโสธร
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากชาวยโสธรนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เต็มที่ครับ
ขอโชคดีขอบคุณมากครับเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ครับผมก้องบริวารคิดท่ามันครับ
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วันครับก็
ซ้อมประมาณอาทิตย์กว่า
อันนี้เรามาแทนด้วย
ใช่ครับ
รู้ตัวกี่วัน
อาทิตย์กว่าแต่ว่าเราซ้อมทำร่างกายไว้ตลอด
เรียกว่า เรามีรายการอยู่ไหม
ต่อยเดือนหน้าครับ
อ๋อยังไม่มีตอนนี้แต่ไปอยู่เดือนหน้าก็เลยเขาเรียกมาก็โอเคก็ซ้อมอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ โอเค ซ้อมอยู่แล้ว
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สามารถถ้าลง
ที่เดิมเลยตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
แต่ อายุ25 ปี
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง161
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
54 55ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเตะขาต่อยหมัดครับ
วันนี้เราต้องมาเจอกับมังกรเพชรเนาะ
ครับผม
ไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยเราได้ศึกษาเกมมาต่อยแล้วยังได้ดูยัง
อะไร เขามีแข้งซ้ายครับมี
วันนี้
หมัด
มาเจอเขาวางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราไปก่อนมีอะไรเด็กแก้ไขวุฒิเบอร์ทีเนาะล่าสุดเราต่อยไปที่
ตามสไตล์เรา ครับผม ต่อยที่เวทีกองทัพอากาศนะ
วันนั้นต่อยใคร
ต่อยเด็กพนุครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะน้องยกสาม
ชนะน้องมาด้วยเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
112
112วันนี้ต่อย111เนาะเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ครับผม ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
พอดีครับ
มาพอดีมาตามสบาย
ครับผม
ร่างกายไฟนี้
ก็เรียบร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะ
ครับผม
เราหายไปไหนมานานเลย
กลับไปอยู่บ้านครับ
เราอยู่บ้านแล้วเพิ่งกลับมาก็คือไฟแรกนั้นเลยเปิดด้วยสวยหรูเลย
ใช่ ครับผม
วันนี้มาเปิดด้วยสวยหรูอีกไหม
ไปดูครับ
มาเอาชนะกลับบ้านนะ
ครับผม
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
ประมาณ4 โลกว่า
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ประมาณ60 ครั้ง
คนจังหวัด
ระยอง
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากพี่น้องชาวระยองหรือแฟนมวยช่วยเป็นกำลังใจผมนะครับผมทำเต็มที่ครับคืนนี้
วันนี้ ถึงจะมาแทนก็เต็มที่นะขอโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับ